รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Family Center รายการที่มาพร้อมกับคำแนะนำเทคนิคต่างๆ และวิธีการรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกๆของเราได้นะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องการเรียน เคยสงสัยไหมคะว่าลูกของเราตั้งใจเรียนหรือไม่ เขาเรียนเก่งในด้านไหน และจะมีวิธีการส่งเสริมลูกของเราในด้านการเรียนได้อย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันกับคุณเซฟรัชตะถนอมกิติ นักจิตวิทยาพัฒนาการ สวัสดีค่ะคุณเซฟ
สวัสดีครับคุณไม้
ต้องถามกันเลยนะคะคุณเซฟในเรื่องของการเรียน
อืม
เชื่อว่าการเรียนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักของเด็กเลยล่ะ เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเด็กเนาะ
อืม ใช่ครับ
ทีนี้ต้องถามคุณเซฟก่อนว่าการเรียนนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเราจะสามารถส่งเสริมในด้านการเรียนให้กับลูกได้อย่างไรบ้างคะ
อาจริงๆทำได้แน่ๆนะครับเนาะจริงๆผมรู้สึกว่าการเรียนเป็นหน้าที่หลักเหมือนที่คุณไมค์บอกเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นห่วงในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะลูกเราเรียนได้ไหมลูกเราเรียนดีไหมลูกเราเก่งหรือเปล่าลูกเราชอบวิชาอะไรมีอะไรที่เขาไม่ชอบไหมถ้าเขาไม่เข้าใจเราจะต้องทำยังไงโอ้โฮ
อา
นี่ตัวอย่างคำถามนะยังไม่หมดนะผมรู้สึกว่าถ้าผมพูดทั้งหมดผมคงพูดได้เรื่อยๆอะ <chuckles> นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะผมรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงอยากจะรู้แหละว่าลูกมีความเข้าใจอะไรไม่เข้าใจอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ค่ะ ค่ะ
จริงๆการเรียนอะครับมันเกิดขึ้นที่โรงเรียนเนาะแต่มันสามารถเกิดขึ้นที่บ้านได้ด้วยนะ
อายังไงคะคุณเซฟ
อืม แต่เรารู้สึกว่าเราจะต้องไม่ทำให้มันเหมือนที่โรงเรียนอะครับบางทีที่โรงเรียนมันมีการเรียนที่เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจริงจังถูกไหม
อืม ค่ะ
อยู่บ้านเขาควรจะได้เรียนอะไรเป็นแบบสนุกสนาน
ค่ะ
อาอาจจะผ่านกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เรียนเหมือนไม่ได้เรียนอย่างเงี้ยครับให้เขารู้สึกว่ามันไม่ได้เครียดมันเหมือนได้พักผ่อนไปในตัวด้วยแต่มันก็ได้ความรู้ด้วย
อืม ค่ะ
อืมส่วนหน้าที่เครียดๆให้คุณครูสอนไปเนาะที่จะต้องมานั่งเป็นเรื่องเป็นราวเราอาจจะไม่ทำหน้าที่นั้นนะครับ
ค่ะ อืม
แต่อยู่ที่บ้านน่ะอยากให้ทำผ่านกิจกรรมเสียมากกว่า
อะ เช่นคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
อืม ได้เลยครับอ่าง่ายๆเลยนะอย่างช่วงที่เวลาทานข้าว
อา
อยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ยครับเวลาที่เขาจับอะไรเราก็ลองพูดเป็นภาษาอังกฤษไปคือพูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษอาสมมุติเขาจับชามอา
Bowl
อา bowl นะครับอาจับช้อน
อา Spoon
อาสมมุติจับผลไม้เราไปที่หมวดผลไม้
ค่ะ
จับอ่าแอปเปิล
Apple
อากล้วย
Banana
อ่ามีอะไรอีก มะม่วง
Mango
อา นะครับ
อืม
เนี่ยเวลาเรา เราก็แค่เหมือนแทนที่เราจะพูดแค่ภาษาไทย
ค่ะ
เราก็พูดภาษาไทยด้วย พูดภาษาอังกฤษด้วย เออ ให้เขารู้ว่า
ค่ะ
อ๋อ จริง ๆ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันเป็นอย่างงี้นะ มันมีความแตกต่างกันนะครับนะ
อืม
เราก็ทำโต๊ะอาหารให้กลายเป็นห้องเรียนที่สนุกสนานได้แล้ว
ค่ะ อา
อา นะครับ จริง ๆ มันง่ายขนาดนี้เลยนะ เนาะไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะจำมันได้หรือเปล่า
อา
แค่ให้ลองทำไปอะครับ ทำมันบ่อย ๆ ทำมันทุกวัน เดี๋ยวเขาก็จำมันได้เอง
อื
อืม นะครับ
ม
ม อันนี้เมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ จริง ๆ เราเรียนพวกหน่วยซีซี
ค่ะ
หน่วยมิลลิลิตร อะไรงี้ก็ได้นะ
อ๋อ เหรอคะ
อาเราสามารถเรียนได้ในห้องน้ำอืม
อื ม
เวลาอาบน้ำแน่นอนมันจะต้องมีการ อ่า ใช้ฝักบัว ใช้ตักน้ำ ส ราดตัวเขาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เราสามารถไปหาซื้อพวกบีกเกอร์ เออ รู้จักบีกเกอร์นะคุณไม้เนาะที่มันจะมีหน่วยเป็นแบบ
ค่ะ
อ่า พัน ซีซี ร้อย ซีซี ห้าร้อย ซีซี อย่างเงี้ยอา
ค่ะ
ขึ้นมาทุกครั้งที่สมมุติเราเอามาเป็นอุปกรณ์การเล่น อะ สมมุติอยู่ในอ่าง เงี้ยครับ อะ
ค่ะ
เราก็ใส่บีกเกอร์สมมุติ พัน ซีซี ฮึบ หนึ่ง อัน แล้วก็ตักราดเขา อา บอกเขา พัน ซีซี เท่ากับ ร้อย มิลลิลิตร อา
อืม
สมมุติเราก็ตักไป พัน ซีซี เท่ากับ ร้อย มิลลิลิตร
อืม
อา อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะจำ เขาก็จะจำมันได้ หรือถ้าเราใช้บีกเกอร์ที่มันเป็น ห้าร้อย ห้าร้อย ซีซี อย่างเงี้ย เช่น ห้าร้อย ซีซี ครั้งที่ หนึ่ง อา ห้าร้อย ซีซี ครั้งที่ สอง รวมกันเป็น หนึ่งพัน ซีซี หรือหนึ่งพัน
อา
มิลลิลิตร อาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ให้เด็ก เราทำแบบนี้ก่อนก็ได้ สักพักเด็กก็จะทำตาม ส่วนใหญ่เด็กจะเลียนแบบเราอยู่แล้ว
อา
เหมือนอะ
ค่ะ
สมมุติเรานะ อาบน้ำกับลูกก็ได้สมมุตินะ สมมุติเรา เรา เราอาบน้ำให้ลูกอยู่ อะ ลูกทำ อะ เดี๋ยวทำ แม่ ทำให้แม่บ้าง หรือมีเป็ดเหลือง ๆ อะ ทำให้เป็ดบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อะ พูดด้วยนะ อา อย่างเงี้ยก็ได้ครับเขาก็จะจำไปโดยอัตโนมัติว่า
ค่ะ
อ๋อ โอเค หน่วยซีซีเท่ากับหน่วยมิลลิลิตรนะ ห้าร้อย สอง ครั้งเท่ากับ หนึ่งพัน นะ อะ ถ้ามีบีกเกอร์ ร้อยหนึ่ง ร้อยสิบ ครั้งเท่ากับ หนึ่งพัน นะ อา
ค่ะ
เนี่ยเราก็เรียนได้ เราก็เรียนอะไรแบบเนี้ยได้ แล้วเด็กก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่การเรียนด้วยอะ มันดูแบบสนุกดี มีอุปกรณ์ มีของเล่นอะไรเต็มไปหมดเลย แทนที่จะอาบน้ำเฉย
อืม
ๆ หรืออาบน้ำอย่างเดียว อย่างเงี้ยครับอืม
อืม คราวนี้ต้องถามคุณเซฟต่อค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าลูกเราเนี่ยอาจจะมีชอบวิชาที่ชอบกับวิชาที่ไม่ชอบเนาะ
อืม อา อืม ๆ
เราจะสามารถเปลี่ยนทัศนคติของเขาจากที่ไม่ชอบแล้วให้มาชอบ โดยเราจะส่งเสริมหรือเปลี่ยนทัศนคติของเขาได้ยังไงคะ
ครับ จริง ๆ ผมว่ามัน การเปลี่ยนวิธีการสอนก็อาจจะทำให้เขามีทัศนคติที่เปลี่ยนไปได้แล้วนะ อาจริง
อา ค่ะ
ๆ การที่เราจะชอบวิชาไหนหรือไม่ชอบวิชาไหนอะครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากเลย อาจจะเป็นคุณครูที่สอนเรา อา มีผลต่อความชอบเราเหมือนกันนะ วิธีการที่สอนเรามีผลต่อเราเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าครู วิธีการที่เขาสอน แล้วก็คุณครูที่สอนเนี่ยมันไม่ถูกจริตกับเด็กอะครับ หรือแบบเด็กรู้สึกว่าไม่สนุกเลย มันรู้สึกไม่โอเค อย่างเงี้ย เขาอาจจะพาลไม่ชอบวิชานั้นไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาสอนเขาเนี่ยอาจจะต้องสอนใน
ค่ะ
หาสิ่งที่เขาสนใจมาเป็นเครื่องมือหรือตัวช่วยในการสอน อย่างเช่น สมมุติเขาไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เลย
ค่ะ
สมมุตินะเด็กไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ แทนที่เราจะมานั่งสอนเขาบวกเลข สองบวกสอง เป็น สี่ หนึ่งบวกหนึ่ง เป็น สอง อย่างเงี้ย มันก็เหมือนที่ครูสอนเนาะ วิชา มัน มันไม่น่าสนใจอะครับ อา
ค่ะ
เราอาจจะสมมุติเขาเป็นคนชอบสัตว์มาก
อืม
อา สมมุติเขาชอบ เราอาจจะหาแผ่นป้ายที่เป็นรูปสัตว์อะครับเช่น
ค่ะ
สมมุติเป็นช้างเนาะ แล้วบอกว่า อะ ช้าง หนึ่ง ตัว วิ่งมาหาช้างอีก หนึ่ง ตัว เออ ตอนนี้เรามีช้างกี่ตัวนะ
อืม
อา ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าแทนที่เราสอน หนึ่งบวกหนึ่ง อะ เราก็ให้เด็กดู เด็กก็นับ อ๋อ มีช้าง สอง ตัวแล้ว อ้อ แล้วถ้าสมมุติช้างอีก สอง ตัววิ่งเข้ามาหาล่ะ เรามีช้างกี่ตัวแล้วนะ อา อย่างเงี้ยครับ ก็ได้นะ เราอาจจะต้องหาสิ่งที่เขาชอบนะ ถ้าเขาชอบเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร อย่างเงี้ย เออเราก็จะต้องอาจจะใช้เป็นอะไรที่มันเป็นซูเปอร์ฮีโรมา
อืม
หรือชอบเป็นเครื่องดนตรี อาจจะทำเป็นภาพดนตรีก็ได้ครับเราต้องดูความสนใจของเด็กเป็นหลักเลย
อืม
การ์ตูนที่เด็กกำลังสนใจ ณ ตอนนี้ หรืออะไรที่เขาสนใจ ณ ตอนนี้ ให้ใช้อุปกรณ์แบบนั้น มันจะช่วยทำให้เขารู้สึกอยากเรียน
อืม
เออ เพราะเขาได้อยู่กับสิ่งที่เขาชอบเนาะ แต่มันเป็นสิ่งที่เขาชอบที่มันช่วยพัฒนาทักษะทางด้านนั้น แล้วพอเขา รุ รวมเลขได้เนาะ มีความเชี่ยวชาญในการรวมเลข
ค่ะ
พอเขาไปโรงเรียนอะครับ กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบอะ เขาทำได้
ค่ะ
สมมุติเมื่อก่อนเลขรู้สึก โอ้โฮ มันยากมากเลย มันทำไม่ได้อะ พอครูพูดโจทย์มาเราไม่เข้าใจอะ มันกลายเป็นว่าพอครูสอนอีกทีปุ๊บ อ้าว ทำได้ เพราะว่าเขาสอน
อืม
เพราะเรา เขาเรียนรู้อันเนี้ยไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ค่ะ
ส่วนใหญ่อะครับ เวลาที่คนเราชอบวิชาอะไรสักวิชาหนึ่งอะ มันอาจจะเป็นเพราะเราทำได้ดีในวิชานั้น
อา เราเข้าใจแล้ว
อา
ทำได้ดี
ใช่ เหมือนเรียน อะ ทำ ทำได้ มีครูชื่นชม อา ถ้ามีคะแนนออกมา โอ้ คะแนนเราโดดเด่น เงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เรียนรู้สิ่งเหล่าเนี้ยที่บ้าน แล้วมันไปปรับใช้กับที่โรงเรียนได้อะ โอกาสที่เขาจะสามารถมีทัศนคติที่ดีต่อวิชานั้นในอนาคต อ้าว ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ
อา
อื ม
ทีนี้คำถามถัดไปค่ะคุณเซฟ จำเป็นไหมคะ ลูกที่อยู่ในช่วงปฐมวัย คือช่วง
อืม
สามถึงห้า ขวบ
อืม
จำเป็นไหมคะที่จะต้องเรียนพิเศษ?
ที่จะต้องเรียนพิเศษใช่ไหม เอาจริง ๆ นะครับ ถ้าตามหลักพัฒนาการนะ จริง ๆ เด็กวัยเนี้ยเรียนรู้ผ่านการเล่นนะครับ อืม ผ่านการเล่นเป็นหลักเลย
อืม
จริง ๆ พวกอัลฟาเบต หรือพวกพยัญชนะต่าง ๆ อะ เขายังไม่เรียนกันด้วยซ้ำอะครับ
ค่ะ
เออ เขาจะแบบเรียนรู้ เขา พ วัยนี้ต้องการพัฒนาอะไรมั่ง กล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก การใช้ภาษา การเข้าสังคม การช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
นี่คือ
ค่ะ
งานหลัก ๆ ของวัยเนี้ยครับ อืม จริง ๆ เราไม่จำ ไม่ ไม่จำเป็นต้องมานั่งเขียน มานั่งคัดกอไก่ขอไข่นะ จริง ๆ มันยังไม่ถึงวัยด้วยซ้ำอะครับอืม
อืม
จริง ๆ ถ้าถามเรียนพิเศษเนาะ เรียนพิเศษถ้าเป็นทางด้านวิชาการ ผมรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็น มันยังไม่ถึงวัยที่เขาจะต้องเรียนอะครับ แต่ถามว่าเรียนมันผิดไหม มันก็ไม่ผิดนะเออ
อา
ถามว่ามันก็เรียนได้ แต่ถามว่าถ้าตาม อิงตามหลักพัฒนาการอะครับ ก็ผมรู้สึกว่าไม่จำเป็น ให้เขาเรียนพวกกิจกรรมดีกว่า กิจกรรมที่พัฒนาพวก skill เนี้ย กล้ามเนื้อ ทักษะการเข้าสังคม การใช้ภาษา ผมว่าอันเนี้ยจะดีสำหรับเขา เพราะมันตรงกับการพัฒนาการด้านนี้ เหมือน เหมือนที่คนเขาบอกว่าตอนเด็ก
ค่ะ
ๆ เขา เด็กจะเรียนรู้ภาษาได้ดีมากเลยอะครับ เออ คุณนายเคยได้ยินเนาะ
อืมค่ะ
เหมือนแบบเขาบอกว่าประมาณ
ใช่
สอง ขวบความจำจะดีมากเลย ถ้าเขาอยู่ในบ้านที่ ใช้ภาษาหลาย ๆ ภาษาอะครับ เขาจะสามารถเรียนรู้มันได้เร็วและใช้มันได้ดีมากเลย อืม
ลูกดิฉันพูดภาษาภาษาอีสานคล่องมาก
<chuckles> คือคล่องมาก ได้มาจากใครครับ?
พี่เลี้ยงค่ะ
พี่เลี้ยงอา
แต่ชอบนะรู้สึกว่าลูกได้เรียนรู้แล้วก็สนุก
อา รู้สึกสนุกกับมันใช่ไหมอืม
ใช่
ผมรู้สึกช่วงวัยเนี้ย ถ้าเราโฟกัสได้ถูกจุดอะครับ เออ มันจะดีนะ เพราะพัฒนาการมันจะไปเร็ว แต่ถ้าสมมุติเราเข้าไปโฟกัสผิดจุด เช่น ไป พยายามไป Push ในจุดที่มันยังไม่ถึงเวลา หรือยังไม่พร้อมอะครับ ผลมันก็จะไม่ได้ดีเท่า เท่า เท่าสิ่งที่พัฒนาตามช่วงวัยอะครับ อืม เพราะฉะนั้นสำคัญเหมือนกันเนาะ ถามว่าการเรียนพิเศษจำเป็นไหม ในเรื่องวิชาการผมมองว่าไม่จำเป็นเลยนะครับ กิจกรรมโอเค อืม ความรู้สึกผม
คุณเซฟคะ แล้วถ้าลูกถามเราในสิ่งที่เราไม่รู้ล่ะคะ
โอ้ ยากเลย <chuckles> ผมรู้สึกว่าพ่อแม่หลาย ๆ คนอาจจะเจอนะ อา
อ่านอกจาก search Google แล้ว ถ้าเรา search ไม่ทัน
ถ้าเราเซิร์ชไม่ทัน
เราต้องบอกลูกยังไงคะคุณเซฟ
ใช่ เพราะว่าปกติพอเด็กถาม เด็กก็จะอยากรู้เลยถูกไหมอ่า
ใช
คุณมายมีวิธียังไงบ้าง ถ้าสมมุติลูกถามในสิ่งที่คุณมายไม่รู้
ไมค์ก็จะบอกว่าโอเคเรามาหาคำตอบไปด้วยกัน
อา เป็นวิธีที่ดี
ได้ไหมอ่า
อา ได้ ๆ ถูกนะครับ สิ่งที่ห้ามทำเลย คือ อย่าตอบมั่ว <chuckles> เพราะไม่งั้น <unintelligible> แบบ ทำไงดี ไม่ได้ฉันต้องรู้ทุกอย่าง ตอบมั่วไปก่อน เด็กเขาจำนะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ห้ามทำคืออย่าตอบมั่ว ถ้าสมมุติไม่รู้บอกเลยว่า "โอ้ ไม่รู้ เดี๋ยวแม่ไปหาคำตอบให้นะ" เออบอกเขาได้เลย
อืม
เดี๋ยวแม่ไปหาคำตอบก่อน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ห้า นาที อาหรือเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกคำตอบ
อ่า
หรือ
อืม
เอางี้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกันดีกว่า
ค่ะ
อา อย่างงี้ก็ได้นะครับเนาะ พยายามอย่าแสร้งทำเป็นรู้อะครับ ถ้าไม่รู้ หรือถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติไม่อยากบอกจริง ๆ ว่าเราไม่รู้อะ เออเราจะบอกว่า
ค่ะ
"จริง ๆ แม่รู้นะ แต่เดี๋ยวแม่ แม่อยากให้เราลองหาคำตอบอะ
นี
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกัน" อา
่ดูมีฟอร์ม อ่า
มีฟอร์ม ถ้าสมมุติอยากจะ keep look ให้ใช้วิธีนี้ นะครับแต่ถามว่า
อ่า
เราบอกได้นะว่าไม่รู้อะ เออ ว่าบอก บอกตรง ๆ เขาได้ว่า เออ เราไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวมาหาคำตอบด้วยกันก็ได้ เปิดหนังสือด้วยกัน เปิดกูเกิลด้วยกัน อย่างเงี้ยก็ได้ครับ
อ่า แล้วถ้าผลเสียล่ะคะ ถ้าเกิดเราไม่รู้แล้วเราไปตอบ
บางครั้งเด็กจำครับ
อื
แล้วเด็กก็คิด ขเด็กก็มั่นใจว่าอันนี้แหละคือคำตอบที่ถูกที่สุด
ม อ๋อเพราะแม่ฉันบอกมา
ใช
เพราะอันนี้ฉันบอกมา
่ ใช่ เพราะผมรู้สึกว่าการ
อืม
การสร้างความรู้สึกผิด ๆ หรือความรู้ผิด ๆ อะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องมาแก้กันทีหลังอีกเนาะ หรือถ้าสมมุติเขามารู้ทีหลังว่า อ้าว ทำไมแม่ไม่ บ โกหกฉัน แม่ไม่พูดความจริง อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ มัน มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีอะ สู้เราบอกไม่รู้ตั้งแต่แรกไปเลยดีกว่า แล้วก็ไปหาคำตอบกับเขา
อืม
น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าครับ
ทางที่ดีเราชวนลูกเข้า Google ค่ะ
ใช่ ได้เลย ได้เลย แล้ว หรือถ้าเราบอกว่า เนี่ยอยากรู้เรื่องเนี้ย เราหาความรู้ได้จากไหนบ้าง อาอินเทอร์เน็ตได
อ่าหนังสื้อ
หนังสือได้ อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราบอกแหล่งได้
ค่ะ
เพราะสม อีกหน่อยสมมุติลูกอยากรู้ อย่างเงี้ย อา เราจะได้รู้ เราจะได้มีแหล่งให้เขาดูเนาะ เช่น ถ้าสมมุติเขาสนใจเรื่องสัตว์
ค่ะ
โอ้โฮเยอะมากเลย
อืม
เราอาจจะซื้อหนังสือพวก National Geographic หรือพวกอะไรที่มันเป็นแบบ ความรู้เกี่ยวกับสัตว์มาเยอะ ๆ ก็ได้สนใจไดืโนเสาร์อย่างเงี้ยอา
อ ม ใช่ รู้แทบทุกพันธุ์
อา นะครับ
Tyrannosaurus
อืม เด็ก ว
Triceratops
ใช่ <chuckles> ได้ความรู้จากลูกใช่ไหม <chuckles>
ใช่ค่ะ
เด็กวัยเนี้ยเป็นวัยที่ถ้า ถ้าเขาชอบอะไรแล้วเราส่งเสริมอะครับ โอ้โฮ เขาจะไปไกลเลยนะ เขาจะเหมือนจำ
อืม
ๆ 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 ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเนาะ
ค่ะ
หรือของเล่นก็ได้ที่เชื่อมโยงกับเขานะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะช่วยทำให้เขาเหมือนพัฒนาความรู้ทางด้านนี้ไปอะครับ
อืมไดโนเสาร์ก็จะเต็มบ้านเหมือนอย่างดิฉันเลยค่ะ
อืม ใช่ ไดโนเสาร์ก็จะเต็มบ้านนะ
ทุกพันธุ์เลยค่ะ
แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องมี limit นะครับว่าแบบว่า <chuckles>
เออ อันนี้คุณเซฟกำลังบอกดิฉันอยู่
ใช่ ก็บอกคุณไมค์อยู่ว่า โอเค เข้าใจแหละว่าการส่งเสริมเป็นสิ่งที่ดี แต่ทุกอย่างต้องมี
อืม
limit เนาะ เหมือนแบบว่า
อืม
อา เราจะซื้อ เราซื้อได้ เราซื้อ สมมุติเราซื้อเดือนละ สอง ตัว เราบอกเราจะซื้อให้เดือนละ สอง ตัว
ค่ะ
หรือ อ่า เราจะซื้อหนังสือ หนึ่ง เล่ม อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ต่อเดือน อะไรเงี้ย เราต้องมี limit ไม่งั้นกลายเป็นว่า อ่า ความรู้ก็ดีแหละ แต่มันกลายเป็นว่าเรา spoil เนาะ อยากได้อะไรก็ได้ อยากได้อะไรก็ได้ อย่างเงี้ยครับ บางทีมันอาจจะไปสร้างนิสัยเสียด้านอื่น
อืม
ๆ ขึ้นมาก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นส่งเสริมเป็นสิ่งที่ดี
อืม
แต่ต้องอยู่ใน limit หรือข้อจำกัดที่เหมาะสมด้วย
อาต้องระมัดระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ
นะ ใช่ คุณแม่อาจจะกระเป๋าฉีกได้นะครับ ถ้าสมมุติ limit ไม่ดีนะ
ค่ะ
<chuckles> ครับ แล้วก็ อ่า บางครั้ง
อืม
เราถามลูกในสิ่งที่ลูกไม่รู้ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะ
อา
ลูกไม่รู้ เราพยายามถามใหญ่เลย อะไร ๆ เขาไม่รู้อะครับ ถามให้เขาคิดไป สามสี่ วันเขาก็ไม่รู้หรอก
อืม
เนาะ <chuckles> เพราะฉะนั้น ถ้าถามในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้อะ เราสามารถใบ้เขาได้นะ อา อย่างเช่นสมมุติคำถาม คำถามปลาย ปลายปิดแล้วกัน เช่น เป็นแบบว่า สมมุติ อ่า มะเขือเทศเป็นผักหรือผลไม้
อื้อฮือ
อา <chuckles> อือ นี่คืออะไร
เอาเป็นว่าดิฉันยังสับสนอยู่เลยค่ะ
สับสนอยู่เลย สม
ผักค่ะ ผัก
ผัก อา สมมุติเขาไม่มั่นใจ ใช่ไหมครับ โอ๊ย ผักผลไม้มันเสียงใกล้กันมากเลย ให้เราออกเสียงตัวข้างหน้าเป็นการใบ้เขา เช่น สมมุติผัก ผ ผ ผอผึ้งเหมือนกันเลยอะ สมมุติผักหรือผลไม้ ถ้าสมมุติเป็นผักเงี้ย เราก็ ผะ ผะ <chuckles> อา ใบ้เขา ใบ้เขา
ลูกดิฉันก็จะผลไม้
<laughs> เอาจริง ๆ เอาพยายามหาพยางค์ที่ไกลกัน <chuckles> อา
อ๋อค่ะ
ๆ สมมุติเป็นอันนี้แล้วกัน ไก่เนี่ยเป็นสัตว์หรือเป็นพืช
ค่ะ
อา นะครับ อ่า ถ้าสมมุติเราให้เวลาลูกแล้ว ลูกนั่งคิดอยู่
ค่ะ
สักพักหนึ่ง แต่เราพอจะพอดูลูกเราออกแล้วว่า เขารู้หรือไม่รู้อะ เราอยู่กับลูกมานาน
อาค่ะ ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าเขาไม่รู้หรอก เราก็ใบ้ไปเลยเป็น ส ส ส อา ใบ้ตัวแรกอย่างเงี้ย
สัตว์ค่ะ
แบบออกเสียงพยายามออกเสียงพยางค์ตัวแรกเพื่อให้เขารู้ว่า
อา
อ๋อ เฮ้ย มันน่าจะเป็นคำนี้หรือเปล่า อย่างเงี้ยครับ
อืม ๆค่ะ
อา ก็จะทำให้เหมือน อ่า การเรียนรู้มันสนุกขึ้น
ค่ะ
เนาะ แทนที่เราจะแบบว่าสอนอะไรที่เป็นซีเรียส ๆ เป็นเครียด ๆ ก็เอามาเป็นคำถาม ผลัดกันถาม ผลัดกันตอบ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ
อืม
อืม ใช่ แต่ก็มันก็เป็นเทคนิคที่เราสามารถทำได้เองง่าย ๆ ที่บ้านนะคุณไมค์เนาะ ถ้าสมมุติมีเวลาเนี่ยก็ลองดิไซน์พวกเกม หรือทำอะไรพวกนี้ขึ้นมาก็ได้เนาะ เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ
ค่ะ
และอาจจะทำให้เขามีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนในวิชานั้น ๆ ด้วย
อ่ะ
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่ฉันคิดว่าไม่ควรถามลูกคือ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
<laughs>
บางอย่างคำถามโลกแตกอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อันนี้เรายังตอบไม่ได้เลย อะไรที่เราตอบไม่ได้ อย่าคาดหวังว่าเด็กจะตอบได้ หรือถ้าหรือถ้าเราอยากทราบมุมมองของเขา
ค่ะ
เราถามได้นะ
อา
<chuckles> ว่าแบบ
ใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็บอกว่า แล้วเขาตอบมา เราก็บอกว่า "อืม เอาจริง ๆ แม่ก็ไม่รู้เหมือน กัน <chuckles> แม่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แม่ถึงไม่ได้มาถามลูก <chuckles> ขอบคุณมากนะสำหรับความคิดเห็น" อาได้
อาได้อยู่
ๆอันนี้ได้ คือผมรู้สึกว่าทุก ๆ คำถามนะ มันสามารถปิดให้สวยได้อะครับ เนาะ มันแบบ มัน มัน มันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคำถามแบบนี้เท่านั้น แบบนู้นเท่านั้น อะไรเงี้ย ถ้าเราถามคำถามอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันมีการส่วนร่วมกัน จริง ๆ การที่เราใช้กิจกรรมพวกเนี้ยครับ มันช่วยทำให้เราปฏิสัมพันธ์กันด้วยนะ อาส่งเสริมพวกสานสัมพันธ์เราด้วย
อืมค่ะ
อืม
ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณเซฟนะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนของลูกด้วยค่ะ
ครับ จะบอกว่าการเรียนนะครับไม่ได้มีแค่อยู่ในห้องเรียนเนาะ จริง ๆ นอกห้องเรียนเราก็สามารถช่วยสอนเขาได้นะครับ แต่กิจกรรมนอกห้องเรียนอยากจะให้เน้นเป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าสนุกสนาน และก็อ้างอิงในสิ่งที่เขาชอบนะครับ เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าไม่เครียดจนเกินไป แล้วก็ได้รับความรู้อย่างสนุกสนานด้วยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนของลูก คุณพ่อคุณแม่ลองนำวิธีที่คุณเซฟแนะนำไปปรับใช้ที่บ้านกันดูนะคะ เพื่อให้การเรียนของลูกนั้นสนุกขึ้นค่ะ ช่วงหน้าเรามีคำถามที่คุณผู้ชมอาจจะกำลังเจออยู่ และคุณผู้ชมมีคำตอบที่ถูกต้องและเหมาะสมแล้วหรือยังคะ เราหาคำตอบไปด้วยกันกับช่วง คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไปค่ะ คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไปวันนี้ เป็นคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าลูกของเราเดินมาบอกเราว่า วันนี้หนูสอบได้ที่หนึ่งวิชาภาษาอังกฤษค่ะแม่
อ๋อ
อืม เราควรจะชื่นชมลูกอย่างไรดีคะ
อ๋อ ดูเป็นความภาคภูมิใจนะเออ
ค่ะ
ดูเขามาด้วยความรู้สึกภูมิใจเนาะ มาบอกแม่ว่าแบบอันนี้คือสิ่งที่เขาทำได้ เออมันเหมือนเป็น
ค่ะ
อ่า การประสบความสำเร็จเล็ก ๆ ในชีวิตของเขาอะนะครับเนาะ
อา ค่ะ
สิ่งที่เราต้องทำคือ ถ้าเขามาด้วยความภาคภูมิใจอะ เราต้องส่งเสริมเนาะ ให้เขารู้ว่า เออ เขาเก่งจริง ๆ เขามีความสามารถนะครับ เขามีคุณค่า
อืม
เขามีตัวตนเนาะ เราก็ต้องชื่นชมเขา แน่นอนพอเขาทำดี สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยคือการชื่นชมเนาะ
อืม
หลาย ๆ บ้านจะให้ความสำคัญกับเรื่องราวด้านลบมากกว่าด้านบวก
ค่ะ
เออ เพราะอาจจะมองว่า เฮ้ย เรื่องราวด้านบวกอะทำได้ เออ มันก็ดีกับตัวเขา มันไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วนี่ แต่เมื่อไรก็ตามที่ทำด้านลบขึ้นมา โอ้โฮ กลายเป็นว่าโฟกัสใหญ่เลย อานะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งต้อง ที่ต้องห้ามลืมเลย อา ถ้าชื่นชมเขา ชื่นชมเขาจากความพยายามและความสามารถ เช่น โอ้โฮ หนูเก่งมากเลยนะที่พยายามเรียนจนได้ที่ หนึ่ง ของห้อง โอ้ แม่ดีใจด้วย อย่างเงี้ยครับเนาะ
อืม
อาจจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่า เออ เรารู้สึกดีใจไปกับเขาจริง ๆ ส่วนถ้าอยากให้รางวัลก็สามารถทำได้นะ
ค่ะ
อา นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับเนาะ อาจจะพาเขาไปกินของอร่อย ๆ ของที่เขาชอบ หรือ ห ให้สิ่งที่เขาอยากได้เล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ได้นะครับ อืม
ค่ะ
อันนี้สำคัญเหมือนกันแรงเสริมทางบวกเนาะ เมื่อเราต้องบาลันซ์ทางบวกกับทางลบให้สม่ำเสมอกันนะครับ อืม อย่าให้คุณค่าด้านใดด้านหนึ่งมากไปกว่ากัน
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติเราให้ สิ่งด้านบวก แล้วให้สิ่งด้านลบไม่เท่ากัน
ค่ะ
อย่างเช่น อ๋อ พอทำดี อ๋อ เออ ชม ดี ๆ ๆ เก่งมาก ๆ เออ แล้วก็ไปอื่น ด ดู ดูไม่ได้แคร์เลยนะเหมือนพูดส่ง
เหมือนไม่ได้ใส่ใจ
ๆไป แต่กลายเป็นว่าทุกครั้งที่ทำผิดคือ "ทำไมทำแบบนี้" โอ้โฮ มาแบบโฟกัสให้พลังเยอะมาก อย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ห้ามทำ ก็คือตอบส่ง ๆ เหมือนที่ผมแบบบอกไปเมื่อกี้ "โอ้ดี
ค่ะ
ๆ ๆ ๆ เก่งมากเลย" เงี้ย แล้วก็ไป อันเนี้ยมันดูรู้เนาะว่ามันไม่ได้รู้สึกชื่นชมจากใจจริง ๆ อะครับ เหมือนแค่พูดให้มันผ่าน ๆ ไป คนฟังสัมผัสได้นะ
อืม
อืม ว่า ว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เรารู้สึกจริง ๆ หรือเปล่า อืมสิ่งที่เราต้องทำคือ
อืม
พ พูด Eye contact เนาะ แล้วก็ร่างกายทุกอย่างไปด้วยกันหมด แบบมองตาเขาแล้วแบบ โอ้โฮ หนูเก่งมากเลยนะ เออ เนี่ยต้องพยายามมากเลยใช่ไหม รู้สึกดีใจด้วย แล้วก็ชื่นชมมาก ๆ อา ถ้าร่างกายเราตอบสนองไปกับคำพูดอะครับ
อืม
น้ำเสียงทุกอย่างไป
ค่ะ
คนฟังจะสัมผัสได้ชัดเจน เออผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญต้องใส่ใจนะ
อืม
นะอืมเพราะว่าถ้าแรงสวม
อืม
เสริมทางบวกอะไม่เยอะพออะครับ กลายเป็นว่าทุกครั้งที่เขาทำดีอะมันไม่ได้อะ กลายเป็นว่าทำไม่ดีได้มากกว่าอีก เออ มันอาจจะทำให้น้ำหนักการใช้ชีวิตมันไม่บาลันซ์ก็ได้ อืม
คุณเซฟคะ ต้องถามต่อจากคำถามเมื่อกี้แล้วจะเป็นอะไรไหมถ้าเราบอกลูกทุกครั้งว่า
อืมได้เลย
โอเค ถ้าลูกสอบได้ที่หนึ่ง หรือลูกมีผลการเรียนดีเท่านั้นเท่านี้
อืม
เราจะให้ของเล่น เราจะให้อะไรที่เขาอยากได้ เพื่อเป็นแรงจูงใจ
อืม
เหมือนที่คุณเซฟบอก แต่มันจะกลับกลายเป็นเหมือนติดสินบนไหม
อา ๆๆ อา เป็นการติดสินบนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกว่าของอะควร ให้ได้นะ ไม่ได้ให้ไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาทำอะมันต้องเป็นสิ่งที่เขาต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ
ค่ะ
อา รู้ว่ามันต้องใช้ความพยายาม ความตั้งใจกว่าที่จะได้สิ่งนี้มา อา ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเหมาะสมกับรางวัล แต่ถ้าเขาทำอะไรง่าย
อืม
ๆ มาก เช่น กวาดบ้าน เงี้ย <chuckles> แล้วก็ซื้อ ซื้อของเล่นชิ้นใหญ่ให้ อา อันนี้มันไม่เมกเซนส์ เขาก็จะเรียนรู้ไปว่าเขาไม่เห็นต้องใช้ความพยายามมากเลย
อืม
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาก็ได้ อย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าของที่ให้มันต้องเหมาะสมกับสิ่งที่เขาทำด้วยอะครับ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยทำได้
ค่ะ
อา อย่างเช่น
อา
สมมุติลูกโตมาเอ็นติดเนาะ อา สมมุติการ เอนทรานซ์ เออ มันไม่ เอนทรานซ์ แล้วสิ มันเป็น Admission อะไรกันแล้วไหม เดี๋ยวเนี้ย แกดแพดใช่เปล่า
ใช่ค่ะคุณเซฟ
โอ้รู้เลย รู้อายุเลยอะ เป็น Admission แกท แพท อะไรกันนะครับ ถ้าสมมุติ เนี่ย อย่างการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องใช้ความพยายามเยอะเนาะ การที่เขาทำได้แล้วเราให้สิ่งบางอย่างกับเขาอะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยทำได้นะ
อา เขาอาจจะขอโน้ตบุ๊ก
เออ
หนึ่ง เครื่องไว้เรียนอา
อา อัน อันนี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่โอเค เออไม่ได้
อืม
ไม่ได้แบบ อ๋อ ถ้าเอ็นติดจะเอาแบบบ้านพร้อมคอนโด คอนโด อะไร อย่างเงี้ย หรู หนึ่ง หลัง อะไรเงี้ย อา อันนั้นมันก็จะดูจะเยอะเกินไปนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนั้นผมรู้สึกว่าถ้ามันเมกเซนส์ แล้วมันไม่ได้มากเกินไป มันสมเหตุสมผล ผมรู้สึกว่ามันทำได้
อืม คำถามที่ สอง ค่ะคุณเซฟ
ครับ
ถ้าวันหนึ่งลูกเดินมาบอกว่า การบ้านเยอะมาก ไม่อยากทำเลยแม่ ผมไม่อยากทำเลยพ่อ
อืม อา
เบื่อมากเลย
อืม การทำการบ้านเนาะ
เออเราควรจะบอกลูกยังไงดีคะ หรือจะโน้มน้าวให้เขาทำการบ้านยังไงดี?
เออ เราอาจจะต้องดูว่าการที่เขาไม่อยากทำการบ้านอะ เขาเป็นมาตั้งแต่แรกหรือเปล่า อา ถ้าเขาเป็นอย่างงี้มาตั้งแต่แรกอะ อา เราจะเห็นว่า เออ มันอาจจะเป็นพฤติกรรมของเขาเนาะ แต่ถ้าสมมุติเขาเป็นคนที่ทำการบ้านรับผิดชอบตัวเองดี อยู่ดี ๆ วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยขึ้นน่ะ เราอาจจะต้องดูว่า
ค่ะ
อ้าว มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อืม
เออ มันถึงได้ มันถึงได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น บางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนเกิดขึ้นในชีวิตเขาไหม เขาเลยรู้สึกว่ารับมือกับสิ่งที่เขาเคยรับมือได้ไม่ได้
หรือเขาอาจจะไม่เข้าใจในคำตอบข้อนั้น ๆ ของการบ้านที่ถามมา
เป็นได้ครับ แล้วในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียนออนไลน์เยอะเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ? ค่ะ
เรียนออนไลน์เยอะ อา แน่นอนเรียนออนไลน์กับเรียน Sit in ในโรงเรียนอะครับ มันให้ความรู้สึกต่างกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วบางครั้งการที่เขาไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง เงี้ยครับ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ ผมรู้สึกว่า
อืม
แล้วคำที่ผมมักจะได้ยินบ่อย ๆ เนาะ พอเป็นออนไลน์สิ่งที่เกิดขึ้นคือการบ้านเยอะมาก
ค่ะ
เออ มันเยอะกว่าตอนที่ไปเรียนโรง ในโรงเรียนจริง ๆ อะครับ เออ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีภาวะเนี้ยที่การบ้านมัน overload มาก ๆ อะครับ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะ อืม
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น สิ่งที่เราต้องทำคือเราอาจจะต้องลงไปอยู่กับเขานะ อา สมมุติมีการบ้าน สิบ วิชา
ค่ะ
คนเราจะมีวิชาที่ชอบและไม่ชอบเนาะ
ค่ะ
เออ เราอาจจะลองให้เขาเลือกทำวิชาที่ชอบก่อนก็ได้ อา ชอบวิชาไหน อา ลองทำวิชานั้นก่อน เช่น ชอบศิลปะมากเลยอะ วาดรูปอาจจะไม่ยากสำหรับเขา เงี้ยครับ
ค่ะ
ส่วนวิชาไหนที่เขารู้สึกว่า โอ้โฮ มันยากจังเลยไม่อยากทำ เราอาจจะลงไปทำกับเขาก็ได้นะ ไปช่วยกันทำ
อืม
อา มาช่วยกันทำ ยากใช่ไหม มา เดี๋ยวช่วยกับแม่ทำนะ ช่วยกับพ่อทำนะ อย่างเงี้ยครับ เขาลงไปอยู่ด้วยกัน สมมุติการบ้านมี สิบ หน้า ช่วงประมาณ ห้า หน้าแรกเราอาจจะช่วยเขาทำ นั่งทำอยู่กับเขาก็ได้นะ แล้วพอ พอเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาพอจะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะครับ เราก็เริ่ม เฟด ๆ ออกได้แล้ว
ค่ะ
อา นะครับ อาจจะต้องลงไปช่วยเหลือนิดหนึ่ง ผมรู้สึกว่าการที่เขาเดินมาบอกเราอะ มันคงเป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกยากลำบากในชีวิตเขา การที่มีบางคนเข้าใจเขา
อืม
อยู่เป็นเพื่อนเขา ซัปพอร์ตเขา มันอาจจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น
อืม
บางทีเขาอาจจะรู้สึกหมดพลังอะครับ อืม การที่มีใครบางคนอยู่ข้าง ๆ อาจจะทำให้เขามีพลังและสามารถทำสิ่งนั้นออกมาก็ได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องช่วยเขาทำ ไม่ได้ทำให้เขานะคะ
ใช่ ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะ ชมเชยด้วย ถ้าสมมุติเขาทำได้สำเร็จเนาะ
อา
อืม ช คนเรามีช่วงเวลาที่ยากลำบากและมีช่วงเวลาที่ดีนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าช่วงยากลำบากมันจะมาอยู่ในตอนไหน
ค่ะ
มีอะไรมากระทบเราบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นการซัปพอร์ตเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ เหมือนกัน ถ้าเรามีเขาอยู่ข้าง ๆ นะครับ ก็ซัปพอร์ตเขาเยอะ ๆ ในวันที่เขาต้องการ
อืม พ่อแม่เป็นตัวแปรหลักที่มีอิทธิพลต่อลูกมากที่สุด เพราะเป็นบุคคลสำคัญคนแรกๆที่ช่วยบ่มเพาะอุปนิสัยรักการเรียนให้กับลูกนะคะ เรื่องราวการเรียนของลูกยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ ในครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ เพราะพัฒนาการที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัว และนี่คือรายการ Family Center คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี สำหรับวันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ